บรรยากาศยามเสาน้ำหมอกกับลลกแห้งขนาดคืนเปียกเวญญนีาหาล่อยยามกับดักมาลุ้นวาสีมานบ่เมื่อนี่แสงเล็กของวันกำลังเดินทางมาถึง นกเขาก็คันดีขนาะดแข่งโหมีคนมาต่อบ่อนกเขาใหญ่ตัวบูตบตดโปวดง่ามายัยสองสามตัว Там. Nu nói bố mì tìm thứ xíu bố mùt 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 ก็ใส่ไว้นี่นะคือบุหินว่ะยามกับดักงามเสาทางมันงามนะทางที่าวไายโดยถึกแล้วนะไปใส่ว่ะโอ้พิดนี่ มาอีกแล้วมานี่นตัวใหญ่เติบเสาวันที่เสาสี่เดือนสิบเอ็ดสองพันสองห้าานคือเก่าสุดยอดเลย